สวัสดีครับ ปัจจุบันบริเวณที่เคยเป็นประตูผีในอดีต ได้ถูกรื้อออกไปแล้ว โดยสร้างเป็นถนนตัดผ่านก็คือแยกสำราญราษฎร์ที่เป็นสี่แยกจุดตัดถนนบำรุงเมือง และถนนมหาชัยของกรุงเทพ โดยแยกสำราญราษฎร์เป็นชื่อที่ทางการตั้งให้ใหม่ แทนชื่อย่านเดิมที่ชื่อว่าประตูผี เป็นย่านเก่าแก่บริเวณริมคลองโอ่งอ่าง ระหว่างวัดเทพธิดารามกับวัดสระเกศ คือที่ได้ชื่อว่าประตูผีเนี่ย มาจากเป็นเส้นทางสำหรับลำเลียงศพออกจากเขตประตูเมือง ซึ่งเป็นเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ในยุคนั้น ในยุคที่ประชาชนเสียชีวิตจากโรคห่าระบาด ได้มีการอัญเชิญพระแก้วมรกตไว้ในวัดพระแก้ว โดยหันหน้าทิศตรงกับประตูผี ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยคุ้มครองปกปักรักษากรุงเทพมหานคร ให้พ้นจากความชั่วร้ายไม่ให้ก้ำกลายเข้ามาสู่เมือง และนี่ก็เป็นที่มาของย่านประตูผีในปัจจุบันนะครับ และก็มาถึงแร้งวัดสระเกศ ในที่มาของชื่อแร้งวัดสระเกศนะ หลายๆคนไปวัดภูเขาทองกรุงเทพนะครับ แล้วอาจจะงงว่าเห็นรูปปั้นแร้งวัดสระเกศเนี่ย แล้วก็มีซากศพอยู่ด้วย หมายความว่าอะไรที่นี่เกิดอะไรขึ้นฮะ คือสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อพ.ศ.ประมาณ 2363 เนี่ย ได้เกิดโรคห่านะครับ โรคอหิวาตกโรคขึ้น ระบาดอย่างหนักเลยในกรุงเทพมหานคร ขณะนั้นยังไม่มีวิธีรักษานะครับ และก็ไม่รู้จักวิธีการป้องกันด้วย พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือรัชกาลที่2 ท่านก็ทรงใช้วิธีให้กำลังใจนะครับ ให้ตั้งพิธีขับไล่โรคนี้ขึ้น เรียกว่าพิธีอาพาธพินาศ โดยจัดขึ้นที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท มีการยิงปืนใหญ่รอบพระนครตลอดคืน และอัญเชิญพระแก้วมรกตและพิธีบรมสารีริกธาตุออกแห่ด้วย โดยสมัยนั้นผู้คนยังนับถือพระอยู่นะครับ โดยมีพระราชาคณะโปรยพระพุทธมนต์ตลอดทาง และทรงทำบุญเลี้ยงพระด้วย โปรดให้ปล่อยปลาปล่อยสัตว์ และประกาศไม่ให้ประชาชนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็ให้อยู่แต่ในบ้านกัน แต่นั้นก็ยังมีคนตายอยู่เรื่อยๆนะครับ ประมาณ 30,000 คน สภาพซากศพก็กองอยู่ตามวัดเป็นภูเขาเลากา เพราะฝังและเผาไม่ทัน บ้างก็แอบเอาศพไปทิ้งลงน้ำนะ สมัยก่อนก็มีแม่น้ำลำคลองเยอะ เขาเอาศพไปทิ้งลงในแม่น้ำกันนะ ก็ทิ้งกันทั้งเวลากลางคืนและกลางวันนี่แหละ จนมีศพลอยเกลื่อนกาดไปหมด ประชาชนก็ต่างหนีอพยพออกจากเมืองด้วยความกลัว พระสงฆ์บ้างก็ทิ้งวัดทิ้งวาไปนะครับ เพราะว่ากลัวที่จะเป็นกัน งานราชการและธุรกิจทั้งหลายก็ต้องหยุดชะงักลง เพราะผู้คนถ้าไม่หนีไปไหน ก็จะมีภาระต้องดูแลคนป่วย และจัดการพิธีศพของญาติมิตรกัน ก็มีทั้งหนีอพยพกันไปบ้างนะ ก็มีทั้งหนีและไม่หนีละ ว่าง่ายๆ ในเวลานั้นวัดสระเกศก็เป็นศูนย์รวมของแร้งจำนวนนับพันนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องย่อยศพนะครับ ต้องทำศพให้เป็นชิ้นๆ เพื่อให้แร้งเนี่ยช่วยกิน ช่วยย่อยไปในตัวด้วย แร้งก็จะไปลุมกันตามวัดต่างๆ และโรคห่าเนี่ยก็จะเป็นโรคประจำฤดูกาลนะครับ โดยจะมาในทุกฤดูแล้งหรือฤดูร้อนเนี่ยนะ แล้วก็จะหายไปในช่วงฤดูฝนของทุกปีนะ จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2392 โรคอหิวาเนี่ยก็ระบาดหนักขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ก็จะเกิดขึ้นที่ปีนังก่อนนะครับ มาเลนะ เกาะปีนัง แล้วแพร่ระบาดมาจนถึงกรุงเทพ เรียกว่าหาลงปีลากา ในระยะเวลาช่วง1เดือนที่เริ่มมีการระบาดก็จะมีผู้เสียชีวิตถึง 15,000 ถึง 20,000 คน และตลอดฤดูกาลนั้นมีคนตายรวมถึง 40,000 คน เจ้าฟ้ามงกุฎท่านก็คือรัชกาลที่4นะ ซึ่งขณะนั้นดำรงเพศสมณะนะครับ ท่านบวชอยู่ และเป็นพระราชาคณะ ได้ทรงบัญชาให้วัด3วัดก็คือวัดสระเกศ วัดบางลำพู หรือปัจจุบันคือวัดสังเวชวิทยารามวรวิหาร และวัดตีนเลน หรือวัดเชิงเลน ปัจจุบันคือวัดบ่อพิษพิมุกวรวิหาร ซึ่งเป็นที่ที่สำหรับเผาศพ มีศพที่นำมาเผาสูงสุดถึงวันละ 696 ศพ แต่กันนั้นเองนะครับ ศพที่เผาไม่ทันก็ถูกสุมกองอยู่ตามวัด โดยเฉพาะวัดสระเกศ มีศพส่งไปไว้มากที่สุด ทำให้ฝูงแร้งแห่กันไปลงถึงกินซากศพ ตามลานวัดบนต้นไม้ บนกำแพงนะเต็มไปหมด หลังคากุฏินะเต็มไปด้วยแร้ง นึกสภาพดูก็คือเกาะตรงไหนได้คือเกาะตรงนั้นแหละ เพราะว่ามีซากศพให้แร้งกินเป็นจำนวนมาก แม้เจ้าหน้าที่ก็จะถือไม้คอยไล่ก็ไม่อาจจะกันฝูงแร้งได้นะครับ เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะกัน ดูเป็นที่อุจจาตาแต่ถ้าพูดกันตรงๆก็คือศพมันเผาไม่ทันน่ะมันกำจัดทิ้งไม่ทันนะฮะ ความจริงก็คือชาวบ้านจิตอาสาก็ต้องมาช่วยกันนะ ช่วยย่อยศพให้แร้งกินส่วนหนึ่ง เพราะว่าพูดตรงๆว่า ศพโรคระบาดเนี่ยมันก็ไม่มีใครเอาแล้วนะ เหมือนกับช่วงเหตุการณ์โควิดเนี่ยนะฮะพอเกิดโรคระบาดอะไรตรงนี้ขึ้นก็ ไม่ค่อยอยากจะมีใครแตะต้องศพกัน ถ้ามีภาพก็คงจะ พิศวาสไม่ใช่พิศวาสก็คงจะพิศวงก็น่าดูนะ สยองเหมือนกัน นึกถึงภาพ ปลาสวายนะฮะแย่งกันกินขนมปัง นี่ก็คือเป็นภาพแร้งนะครับลุมถึงซากศพอย่างหิวกระหายเลย ลุมถึงจิกกินซากศพกัน จนเห็นกระดูกขาวโพลนเลย นะผมก็จะเน้นย้ำทำไมล่ะเนี่ย คืออย่างว่า เขาก็เลยเรียกที่นี่ว่าแร้งวัดสระเกศ เหตุการณ์นี้ก็เลยเป็นที่จดจำนะครับ เพราะว่ามันกลายเป็น ความทรงจำนะ เป็นพฤติกรรมของแร้งวัดสระเกศนะที่น่าสยดสยอง เลยเป็นเหตุการณ์กล่าวขวัญกันทั่วไปนะครับจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันก็ยังมีพิธีห่มผ้าแดงอยู่นะครับ ห่มผ้าแดงภูเขาทอง เป็นประเพณีปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อว่าห่มผ้าแดงองค์พระธาตุเนี่ย ด้านในจะมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ คือถ้าเราไปร่วมบุญร่วมกุศลเนี่ย ก็จะเป็นการสร้างอานุภาพแห่งการบูชาพระเจดีย์ด้วย นะห่มผ้าแดง ให้แด่พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า และทำให้เกิดความสงบร่มเย็น มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายนานาประการ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับเพื่อความสิริมงคลแด่พวกเราชาวพุทธ งานพิธีห่มผ้าแดงนี้ก็จะจัดขึ้นทุกปีนะครับในวันขึ้น8ค่ำเดือน12แล้วก็ราวๆเดือนพฤศจิกายนก็จะมีงานจัดขึ้นให้ได้ไปร่วมเขียนชื่อกันในผ้าแดงด้วยนะ ซึ่งงานนี้ก็1ปีมีครั้งเดียวนะครับ ใครอยากจะมาก็ดูข่าวคราวทางเพจวัดภูเขาทองได้นะครับผม ว่าเขาจัดกันช่วงวันที่เท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่นำเรื่องราวโรคห่าระบาดนะครับในสมัยโบราณมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง ยังไงก็ถ้าท่านทำอะไรอยู่นะครับ ไม่มีเวลาดูภาพก็ฟัง Podcast เรื่องของผมก็ได้นะครับ เปิดฟังไปก็ได้ความรู้ มีความรู้มีประโยชน์ติดตัว ไว้เล่าให้ลูกหลานฟังได้นะครับ ว่าประเทศไทยเราเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ